สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด add-on ในเกม Minecraft นั่นเองครับทุกคน อันนี้คือ Addon วันพีชนะครับผมใครอยากเล่นก็คลิปนี้ผมจะมาสอนครับผมอ่ะอย่างแรกก่อนจะไปดูแล้วผมผมขอเออรีวิวให้ดูก่อนเลยแล้วกันครับผมทุกคน Addon นี้นะผมเป็นของคุณอาซานั่นเองครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ channel ของพี่เขาไว้ให้ด้วยนะผมเป็น channel ของต่างประเทศเนาะก็ใครที่แบบว่าเอออยากลงไม่อยากดูพี่รีวิวเนี่ยก็สามารถข้ามไปเลยนะผมเดี๋ยวผมใส่แท็กเวลาไว้ให้นะทุกคนก่อนที่เราจะเล่น add-on ได้นะผมเราต้องมาเปิด experiment ตรงนี้ก่อนนะครับผมทุกคนให้เปิดตรงนี้ครับผมสามอันนะครับนี่เลยตามนี้นะผมทุกคนหลังจากนั้นนะผมให้ทุกคนมาที่ตรงนี้ครับผมนี่เลย behavior pack ครับผมให้ add เอ่อ add-on ที่ที่ทุกคนลงไปนะผมก็จะมีไอตัวนี้ครับผมสองอันนี้นะครับโอเคพอเรา active เสร็จแล้วผมให้ทุกคนสร้าง world ได้เลยนะทุกคนอ่าเราสามารถสร้าง world ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในเกมมันจะเป็นยังไงบ้างครับผมทุกคนอ่าทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันก็จะให้สุ่มนะผมหาคีราชันตรงนี้แล้วผมก็กดไปโอ้เกลือผมทุกคนไม่ได้เลยนะครับโอเคนะผมอันนี้ก็คือร้านค้าของเขานะครับผมอ่าเลยทำไมผมต้องกระดกลิ้นทุกคำด้วยวะเนี่ย <laughs> นี่ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับเอ่อ add-on ของเขาก็เกิดมาจะอยู่ในคาเฟ่แห่งนี้นะผมแล้วก็จะมีพวกทหารลงทหารเรือนะผมอยู่แถวๆนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกลูฟงลูฟี่เออแล้วก็มีพวกพลเรือองค์พลเรือเอก <laughs> นะเกิดด้วยนะผมทุกคนนี่ก็คือเอ่อเป็นพวกเดี๋ยวโจรสลัดเนาะทุกคนเราสามารถสร้างโจรสลัดเป็นทีมโจรสลัดได้นะผมหรือให้โจรสลัดช่วยเรานะผมเป็นสร้างมิตรภาพได้นะผมทุกคนแต่ก่อนอื่นนะผมเราต้องมีเงินก่อนตอนนี้คือเรามีสูตรเบลีครับผมทุกคนอ่าเราต้องเอาเงินมาก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมจะ craft ของที่มันเป็นเบื้องต้น basic ก่อนละกันนะผมก็คือขวานกับ pickaxe นั่นเองอ่าอันนี้ก็จะไปเร็วๆหน่อยนะผมก็เออมารีวิวสั้นๆให้ทุกคนดูนะครับผมอ่าสั้นไหมวะอาจจะยาวนิดนึงนะ <laughs> แต่ก็สอนโหลดแป๊บเดียวครับผมแต่แต่อยากให้คลิปมันยาวไง เยอะเกินไปละ เนี่ยผมก็จะมีระบบแบบเวลาเราเราตีเนี่ยพวกศัตรูมันก็ล้มนะผมแต่ขวานผมแตกแล้วตอนนี้โอ้ย เลือดเหลือสิบครับผม ยังไหวอยู่ โอเคเรียบร้อยเก็บหมดนะผมโอ้โหเกือบตายนะเนี่ยนี่ก็จะมีใบค่าหัวผมเราสามารถเอาไปขึ้นเงินได้นะครับผมแต่ที่เราจะเอาไปขึ้นเงินเนี่ยเราต้องไปที่เออมันเป็นเหมือนโดมเป็นโดมทหารเรือทุกคนเออไม่รู้ว่ามันเกิดไหมตอนนี้นะครับผมประมาณนี้ทุกคนอ่ะก็ได้แล้วนะตอนนี้คือเราได้ค่าหัวแต่ผมไม่ได้แบบเบลีเลยว่าเอ้ยนี่ไงได้แล้วครับผมทุกคนอ่ะมันแล้วมันก็จะมีตรงเรือนะผมเรือโจรสลัดให้เราไปล่าหาผลปีศาจกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะ game mode เลยแล้วกันทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวผม game mode ไปเลยกันเพื่อไม่ให้มันเออช้าเกินไปเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นเรือผมในนี้ก็จะมีพวกเอ่อกล่องหีบสมบัติประมาณนี้เป็นกล่องสมบัติครับผมทุกคนเราสามารถเปิดเพื่อเอาแบบผลปีศาจได้นะผมโดยการใช้กุญแจหรือทุบเอานั่นเองนะผมถ้าเราใช้กุญแจเนี่ยมันก็จะ safe นะผมเพราะว่าถ้าแบบว่าเออเราไม่ใช้กุญแจเนี่ยแล้วเราทุบมามันจะเป็นมอนครับผมทุกคนเออมันจะเป็นมอนออกมาไว้ทุกคนอ่าเดี๋ยวผมขอใช้ดาบสักอันแล้วกันเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะทุกคนอ่าเดี๋ยวผม game mode ใหม่ก่อนนะครับโอเคถ้าเรากลัวผมแล้วก็ล้อมไว้อย่างนี้นะผม <laughs> นี่คือเทคนิคนะเทคนิคโกงเลยนะทุกคนคือเอ่อ add-on นี้ก็มีช่องว่างอยู่นะแต่ก็มันก็ดีอ่ะมันก็ไม่ทำให้เกมยากเกินไปด้วยนะครับทุกคนฟืบอย่างนี้แปลว่าเราเราได้ผลครับผมทุกคนเห็นไหมได้ง่ายไหมทุกคนเออง่ายอยู่นะแต่มันก็หายากอยู่นะเออได้ง่ายแต่หายากอันนี้คือผลอะไรวะลองกินดูแล้วกันก็เป็นผลควรครับผมทุกคนอ่าก็จะมีเอฟเฟกต์มึนวนเวียนศีรษะวินเวียนศีรษะด้วยนะโอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนมันก็มีหลาย skill เลยนะผมทุกคนแต่ละ skill แต่ละผลเนี่ยอ่าอันนี้ก็มี skill เดียวเนาะอันนี้ โอเค ไปครับผม อ่าเห็นไหมเราก็สามารถใช้ skill ได้แล้วนะผมยังมีเดินชมจันทร์มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายทุกคนอ่าอันนี้ก็เราจะเราจะก็จะทุยเราก็จะเป็นควันลอยนะผมอันนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการโหลดกันเลยนะครับทุกคนอ่าขั้นแรกให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาที่อ่า YouTube ของคุณอาสาผมนี่เลยนะผมก็มีผู้ติดตามอยู่ หกหมื่น นะผมก็กดติดตามให้ด้วยนะพี่เขาทำแบบ add-on มาให้เล่นแบบสนุกสนุกนะทุกคนแล้วก็กดไปอันล่าสุดเลยนะเอออันล่าสุดไม่งั้นก็ลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกันนะอ่าก็กดมาตรงนี้ครับผมนี่เลยนะครับก็เลื่อนลงมานะผมอาจจะไปไวนิดนึงเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมทุกคนพอเราเห็นตรงนี้ครับผมเวอร์ชันเนี่ยเห็นไหมเห็นเวอร์ชันกับอันนี้มันไหมก็โหลดมาทั้งสองอันเลยนะปึ๊บโหลดมาเลยครับผมนี่เลยสองอันเลยนะครับพอโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้เลยครับผมสำหรับเอ่อ Windows นะครับผมผมไม่รู้นะว่าพวก Linux หรือ Apple อะไรมันทำเหมือนกันไหมนะผมแต่ของ Windows ทำง่ายผมก็คือทำอย่างนี้แหละเออก็โหลดมาก็กดใช้ได้เลยครับผมเห็นไหม easy ไหมทุกคนส่วนของมือถือก็ผมไม่รู้วิธีว่ะทุกคนก็ไปหา search ใน YouTube เอานะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมเป็น Minecraft bedrock นะก็ในมือถือก็เล่นได้ด้วยนะครับเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ผมว่ามัน Piece Pack เห็นไหมอันนี้คือเราลงเสร็จแล้วนะทุกคนก็เล่นได้แล้วนะผมก็สร้างเหมือนเหมือนที่ผมสร้างให้ดูได้เลยนะผมคือนี่มาที่อันนี้ก่อนแล้วก็เปิดทั้งสามอันนะผมเปิดสามอันปึ๊บแล้วก็นี่ก็ add ไปครับผมนี่ผมอันนี้ผมลงซ้ำมันอาจจะ <laughs> มันอาจจะซ้ำนะผมทุกคนอ่าประมาณนี้ครับผม easy ครับผมทุกคนโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ